ใหม่ๆนะคะ ของเดือนตุลานี้นะคะ อันนี้เป็นล็อตแรกของเดือนตุลาคมเลยนะคะ นี่เราจะมาอัปเดตสีกันวันนี้นะคะ ของไม่เยอะนะคะ ของหน่อยเดียวนะคะ ของจะมาอีกทีก็น่าจะเป็น ไม่วันศุกร์ก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ เพราะว่าสั่งของ ต่อๆกันเลยนะคะ อีก2ล็อตนะคะ ยังไม่มานะคะ อันนี้เป็นล็อตแรกนะคะที่มานะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าล็อตแรกมีสีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นสี เขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์หลังจากที่ห่างหายกันมานานนะคะ ไม่ได้ลงคลิปมานี่ นานมากแล้วนะคะ หลายไม่ใช่หลายวันเลย น่าจะเป็นเดือนได้แล้วนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะนี้สีจะเป็นสีชมพูสดนะคะ สีชมพูสดตองหนึ่งอันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ มาอัปเดตสีใหม่ๆกันนะคะ ของเดือนตุลานี้นะคะ อันนี้เป็นล็อตแรกนะคะ ของล็อตแรกที่มานะคะ อีกสองล็อตยังไม่มานะคะ นี่อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าเข้ม อันนี้จะเป็นสีตองนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อน สีขาวนะคะ แล้วก็สีหวาย อันนี้จะเป็นสีหวาย ใช่ไหมไม่ใช่สีหวายนะคะ อันนี้จะเป็นสีสนิม โทษทีค่ะ อันนี้จะเป็นสีสนิมนะคะ สีสนิมนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเทานะคะ สีเทา สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีอ่อนนะคะ จะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นม่วงอ่อนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้ากลางนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขียวมะนาวนะคะ นี่ที่อยู่ตรงกลางนะคะ เรียกเขียวมะนาวนะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นสีชมพูอมแดงค่ะ ชมพูอมแดงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นสีหวายนะคะ สีหวาย สีเหลืองดอกคูณมาแล้วนะคะสำหรับใครที่รอสีเหลืองดอกคูณอยู่นะคะ สีเหลืองสดนะคะ ก็ มาแล้วนะคะ ใครที่สั่งจองสีไว้นะคะ เห็นคลิปแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ สีใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล ของสีน้ำตาล สีดำ สีเขียวเข้ม แล้วก็สีแดงเลือดนกนะคะ หรือแดงช้ำนั่นเอง ตอนนี้ก็จะเป็นม้วนใหญ่นะคะ ม้วน10 กิโลค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นม้วนละ2กิโลนะคะ ม้วนละ10กิโล ถ้าลูกค้าอยากได้สีละครึ่งกิโล หรือว่า3สี1กิโลเราก็แบ่งให้ได้นะคะ แบ่งได้เหมือนกันนะคะ กิโลละ120 บาทค่ะ แบ่งนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ถ้าทุกคนบอกว่าสีน้ำตาลเข้มก็จะได้น้ำตาลนี้นะคะ ถ้าลูกค้าบอกสีน้ำตาลอ่อนก็จะได้เป็นสีนี้นะคะ สีหวายนะคะ สีหวายจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม สีดำเขียวขี้ม้านะคะ สีแดงเลือดนกนะคะ สีของเราจะมีตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้นะคะเราทิ้งเบอร์โทรนะคะ ไว้ให้นะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ อัปเดตสีเส้นพลาสติก อุปกรณ์อย่างอื่นเราก็มีนะคะ อันนั้นก็จะเป็นขนฟุ้งฟิ้งนะคะ ขนฟุ้งฟิ้งของเราก็มีนะคะ หลากหลายสีเลย ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มาได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีไลน์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นสายเปียนะคะ สายเปียที่เป็น สายเส้นที่เป็นเส้นพลาสติกแล้วมาเปียสีค่ะ แล้วก็สอดใส่ในสายยางนะคะ เราก็มี นี่เลยนะคะ อันนี้ลงของทุกอาทิตย์แต่ก็ของก็เกลี้ยงเลยนะคะ ของก็จะมาอีก2 อาทิตย์นะคะ ของก็จะมา อันนี้จะเป็น3เลนนะคะ เส้น3เลน3เลนเราก็จะมีสีเทาน้ำเงินนะคะ สีเขียวเทา แล้วก็เขียวเข้มอ่อนนะคะ เทาแดงนะคะ เทาชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขียวตองกับเขียวมะนาวนะคะ ตัวนี้เขียวตองกับเขียวมะนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดำเทานะคะ สีดำสีเทา อันนี้จะเป็นเส้น3ทางนะคะ3ทางของเราก็จะเป็น3สีในเส้นเดียวค่ะ ก็จะมีสีดำสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะ ใน1เส้นนะคะนี่ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทาเขียวนะคะ เหมือนตัวนี้เลยนะคะ ตัวเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็น3ทางเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้า สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ3ทาง อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนกับสีเขียวเข้มนะคะ อันนี้เทาเขียวเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ สีเทากับสีฟ้านั่นเอง อันนี้จะเป็นสี บานเย็นกับสีฟ้านะคะ บานเย็นกับสีฟ้า ก็จะมีสีเขียวกับสีน้ำตาลก็มี แล้วก็เขียวกับแดงก็มีนะคะ ส่วนสีนี้ก็จะเหลือแค่นี้นะคะไม่ประมาณ3ขีดนะคะ ตัวนี้นะคะ รวมได้นะคะ3สี1โลรวมกันได้นะคะ สีเขียวแดงก็มีนะคะดำบานเย็นก็มีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพิมพ์ลายนะคะ พิมพ์ลายน่าจะมาอีกทีน่าจะเป็นวัน ไหนไม่รู้น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านั่นแหละน่าจะมานะคะ พิมพ์ลายเราก็จะมีตามนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบไผ่นะคะ ใบไผ่สีเขียว นี่ใบไผ่นะคะ จะเป็นใบไผ่สีเขียวแล้วก็อันนี้จะเป็น ทิวลิปสีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นดอกสี อันนี้จะเป็นดอกสีกะปินะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ หัวใจม่วง อันนี้กาแฟนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็ดอกเหมย ดอกเหมยสีส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมังคุดนะคะ มังคุดสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นคลื่นนะคะคลื่นม่วง อันนี้จะเป็นลายดุมนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ เป็นลายนี้ลายจะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกทานตะวันสีน้ำตาล นะคะ แล้วก็จะเป็นลายไทยเนาะ ตัวนี้จะเป็นลายไทยสีม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนใบองุ่นนะคะ ตัวนี้ใบองุ่นสีม่วง อันนี้ก็จะเป็นดอกสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเหมือน เราไม่รู้จะเรียกอะไรเราก็เลยเรียกใบบัวเนาะ ใบบัวสีเทา ใบบัวลายไทยนั่นเองนะคะ ใบบัวลายไทย อันนี้ ดอกเครือส้มนะคะ ดอกแล้วก็เป็นเครือสีส้มแบบนี้นะคะ ส่วนสีนี้นะคะ เราจะเรียกว่าใบไม้นะคะ ใบไม้เล็กนี่ ใบเล็กสีชมพูนะคะ ตัวนี้ นี่ลายเครือนะคะ ลายเครือสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว ส่วนอันนี้จะเป็นดอกทานตะวันสีดำกับสีเขียวนะคะ ทานตะวันสีดำกับสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อสีเขียวตองนะคะ แล้วก็ดอกเหมย นะคะ อันนี้จะเป็นดอกเหมยสีฟ้านะคะ พิมพ์ลายของเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ส่วนพวกนี้ก็คืองานที่เราสานไว้แล้วนะคะ เตรียมเก็บแล้วก็ รอส่งลูกค้านะคะ6 มิลเราก็มีนะคะ นี่ ข้างล่างนี้จะเป็น6 มิล 6 มิลของเราจะมีเป็นม้วนแบบนี้เลยนะคะ เป็นม้วนใหญ่ๆนะคะ กิโลละ160 บาทนะคะ แบ่งขายนะคะ กิโลละ160 บาท ก็จะมีหลายสีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีชมพูอ่อน สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีสีครีม สีส้ม สีบานเย็น อันนี้จะเป็นสีสนิมนะคะ สีฟ้า สีเทาก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียวตองก็มีอยู่ข้างใน นะคะ แล้วก็จะเป็นสีแดง สีครีม อันนั้นสีม่วง สีดำนะคะ สีหวายก็มี นี่ อันนี้จะเป็นสีหวายนะคะ ตัวนี้ สีหวาย อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแก้วน้ำนะคะ เป็นแก้วน้ำเยตินะคะ ที่ใส่แก้วน้ำเยตินั่นเอง จะมีอยู่2รุ่นก็คือตัวนี้จะเป็นทรงกลมนะ ตัวนี้จะเป็นทรงกลม ส่วนตัวนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ แต่เรายังไม่จับเหลี่ยมเนาะ เพราะว่ายังไม่เสร็จนะคะ ตัวนี้ถ้าจับเหลี่ยมต้องเก็บขอบให้เสร็จก่อนนะคะ เราถึงจะจับเหลี่ยมนะคะ นี่ ตัวนี้เลยลายหวานแหววมาก สีสันสดใสมากเลย เหมือนของหวานเลย <laughs> ลายสวยนะคะ นี่สีสันสดใสสวยงามมากๆเลย ลายนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะคะ มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาสอบถามได้เลยนะคะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์เราก็จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ เข้าไปดูได้เลย นะคะ มีทั้งเส้นเล็กและเส้นใหญ่นะคะ งานเรา นี่ จะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะ งานทำมือทั้งหมดเลย นี่จะเป็นลาย อันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะคะ ที่เราสานไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ อันนี้ของเราก็ขยายกิจการนิดหน่อยนะคะทำเชลฟ์ทำที่วางของใหม่นะคะ ขยายออกมาตอนแรกก็จะเป็น ชั้นวางก็จะเป็นไม้แบบนี้ แต่อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะคะ ก็จะเป็น อัปเดตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ไว้วางของนะคะ เพราะว่า เราเหลือของมาอีก2ล็อตนะคะ อันนี้คุณแม่ก็กำลังนี่นะคะ ขึ้นก้นตะกร้านะคะ นี่วิธีขึ้นก้นตะกร้าก็จะขึ้นไว้แบบนี้นะคะ ขึ้นรูปไว้แบบนี้ คนขึ้นรูปตะกร้าก็จะมี1คนนะคะ นี่ก็จะขึ้นรูปไว้แบบนี้ นี่พอขึ้นแล้วก็จะกองเรียงกันไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาไล่สานกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะทำ
ครอบครัวละหนึ่งสิทธิ์
อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางใหม่ของเรานะคะ นี่ รอเก็บของนะคะ เพราะว่าของของเรานี่หมดเกลี้ยงหมดจริงๆเลยค่ะ หมดบ้านเลยนะคะ รอบนี้ หมดเกลี้ยงมากเลย ก็เราก็สั่งของมาติดต่อกันไป3ล็อตนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาล็อตเดียวนะคะ อีกล็อตหนึ่งน่าจะเป็น อาทิตย์หน้า
สี่มันสองหมอ
นี่ ชั้นวางของของเราอ๋อลืมไปนะคะ ส่วนสายยางเราก็มีนะคะ สายยางทำหูกระเป๋านะคะ3เมตร20 บาท15เมตร100 บาทนะคะ ยกม้วนก็260 บาทนะคะ อันนี้คืองานที่เราตัดนะคะ เตรียมสานนะคะ คือลูกค้าสั่งมานะคะ สีไหน เราก็ตัดแล้วก็มัดไว้เป็นชุดแบบนี้นะคะเนี่ยเราก็จะมัดไว้เป็นชุดๆแบบนี้ แล้วเส้นงอนะคะ เพราะว่าเขาเป็นม้วนเล็กม้วนละ2 กิโล เส้นเขาก็จะงอ แล้วเราก็จะเหยียดไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็หาอะไรทับไว้แบบนี้ เหยียดให้เขาเส้นเขาตรงนั่นเองนะคะ กว่าเราจะได้สานเส้นเขาตรงนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ถ้าสำหรับใครที่แบบว่า ตัดเส้นสานแล้วแบบเส้นงออย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้ทำแบบนี้ได้นะคะ อันนี้เราก็เอาใช้ม้วนอันนี้ ทับไว้นะคะ แล้วก็ มีโต๊ะนะคะ โต๊ะหนังสือเด็กๆนะคะ ก็จะเอามาวางทับไว้แบบนี้นะคะ ให้ไอ้นี่นะคะ ให้เขาตรงนะคะ เหยียดให้เขาตรงแบบนี้นะคะ อันนี้ทิ้งไว้2 วันแล้วนะคะ ตรงนะคะ พอเรายกขึ้นเขาก็จะไม่งอกลับ นะคะ ก็จะเส้นก็จะตรงนี่คือวิธีของเรานะคะ เนี่ย แบบถ้างานเยอะเราก็จะเหยียดไว้แบบนี้นะคะ ถ้างานรีบๆใบ2ใบเราก็จะใช้แบบว่าเป็นตะเกียบนะคะ ลูด รูดแล้วก็เส้นเขาก็จะตรงนะคะ แต่อันนี้คืองานแบบลูกค้าสั่งมาเยอะ แล้วก็จะตัดเป็นชุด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 ไว้แบบนี้ แล้วก็จะมัดเป็นชุดไว้แบบนี้เลยค่ะ นี่ตรงหัวเราก็จะมัดเป็นชุดไว้เลย ลูกค้าสั่งสีไหนมาเราก็จะตัดตามที่ลูกค้าสั่งมาตัดมัดไว้เป็นชุด แล้วก็หาที่ทับไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเส้น2กิโลจะมีความงอและความโค้งมากกว่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หูนะคะ หูเปียนะคะ หูเปียสีนะคะ สายเปียสีนั่นเองนะคะ คู่ละ25 บาทนะคะ นี่ ถ้าลูกค้าสั่งมาก็คือเราก็จะสอดสายยางให้เลยนะคะ สอดสายยางให้แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลย ลูกค้าระบุสีได้นะคะ อยากได้สีไหนแบบนี้ค่ะ ก็สามารถสั่งได้ก็จะ ถักไว้แบบนี้ อันนี้คือแผนกของสาวนะคะ พี่สาวเป็นคนทำให้แบบนี้นะคะ ก็จะถักทิ้งไว้แล้วก็ใส่สายยางไว้ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะ พวกนี้ก็รอแบบว่ารอใส่สายยางนั่นเองนะคะ ตัวนี้ รอใส่สายยางนะคะ อันนี้ก็คืองานที่เราตัดเตรียมไว้รอทำให้ลูกค้านะคะ ก็จะ เหยียดยาวไว้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่เราแบบว่าทำขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อวางของนะคะ เพราะว่าของเราแบบล้นเหลือออกมาซะเหลือเกินนะคะ
ใส่จนหอดปี65
นี่ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราทำ
มันเอาหมายเลข
ไว้แล้วนะคะ ตัวนี้6 มิลเราก็มีนะคะ6 มิล6 มิลกิโลละ160 บาทค่ะ แต่ถ้า6 มิลนี่1กิโลจะรวมได้แค่2สีนะคะ ไม่ได้ถึง3สีนะคะ จะได้แค่2สี นะ นี่พิมพ์ลายก็มีนะคะ
มันได้ก็คือมันก็เลยลด
นี่ ถ้าใครสั่งมา2เนี่ยเราก็จะทำเป็นมัดแบบนี้ให้นะคะ ถ้ายกออกจากม้วนละ10 กิโลนะ หรือว่าม้วนละ2กิโลเหมือนกัน เราก็จะทำเป็นมัดแบบนี้ อันนี้คือมัดละครึ่งกิโลนะคะ หรือว่าจะรวมกัน3สี1กิโลอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะทำเป็นมัดแบบนี้นะคะ ส่งให้ลูกค้านะคะ กิโลละ120 บาท1กิโลรวมได้3สีนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะสานเองก็สั่งเป็นตะกร้าก็ได้นะคะนี่ สั่งมาอยากได้สีไหนอยากได้ทรงไหนอยากได้ลายไหนก็สั่งได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าแบบไซส์ใหญ่นะคะนี่ อันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะมีที่สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นใบนี้นะคะ ลาย2นะคะนี่ เส้นเล็กนะคะ สีสวยมากเลย ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่คนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เราจะมีขนฟุ้งฟิ้งด้วยจะพาไปดูขนฟุ้งฟิ้งนะคะ นี่ขนฟุ้งฟิ้งเราก็มีหลายสีเลยตอนนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจขนฟุ้งฟิ้งนะคะ เส้นหนึ่งก็2หลานะคะ2หลา เส้นหนึ่งราคา เท่าไหร่นะ65 บาทค่ะ เส้นละ65 บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะขนฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะคะ สวยงามนะคะ เอาไปติดกระเป๋านะคะ เพิ่มมูลค่าให้กระเป๋าเรานะคะ นี่ สวยงามทั้งนั้นเลย ขนฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้ง นะคะ นี่ ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ สนใจตัวไหนทักเข้ามาได้นะคะ เงียบกันเลย ทักเข้ามาดูกันได้นะคะ ทักเข้ามาถามได้นะคะ กิโลละ120 บาทค่ะ1กิโลรวมได้3สีนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 0930532316 นะคะ ถ้าเป็นขนฟุ้งฟิ้งตัวนี้นะคะ จะ เส้นละ65 บาทนะคะ นี่ เส้นละ65 บาทนะคะ เส้นพลาสติกอันนี้เราก็จะเป็นล็อตแรกของเรานะคะ ล็อตที่2ล็อตที่2นี่จะมีพิมพ์ลายด้วยนะคะล็อตที่3ก็มีพิมพ์ลายด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยค่ะ มีค่ะคลิปสอนทำก็มีนะคะคลิปสอนทำเราก็มีหลายคลิปเลยค่ะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปใหม่ๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้ออเดอร์เข้ามาแบบเร่งมากก็เลยช่วงนี้ก็เร่งออเดอร์ไปก่อนค่ะ ก็เลยยังไม่ได้มี สอนทำตะกร้านะคะ ก็มีท่านหนึ่งก็บอกว่าอยากให้ทำลายไขว้ให้ดูนะคะ กระเป๋าลายไขว้ทำยังไง ก็ว่าจะลงคลิปนะคะแต่ยังไม่มีเวลาสักทีนะคะเดี๋ยวหาเวลาลงให้นะคะคลิปทำตะกร้าลายไขว้นะคะ กิโลละ120 บาทนะคะ1กิโลรวมได้3สีนะคะขนาด12มิลนะคะถ้าเป็น6มิล1กิโล รวมได้2สีนะคะกิโลละ160 บาทเส้นเล็กนะคะจะแพงกว่าเส้นใหญ่นะคะเส้นใหญ่12มิลจะถูกกว่านะคะ รวมได้ทั้งสีและพิมพ์ลายนะคะพิมพ์ลายก็ราคาเดียวกันนะ พิมพ์ลายอยู่นู่นนะคะพิมพ์ลายกิโลละ120 บาทเท่ากันค่ะรวมกันได้สีพื้นและพิมพ์ลายนะคะรวมได้นะคะ พิมพ์ลายนี่น่าจะมาอาทิตย์หน้านะคะน่าจะมาวันจันทร์เหมือนกันนะคะ น่าจะมาวันจันทร์เหมือนกัน เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ เพราะว่าเราลงของทุกอาทิตย์เลยนะคะ สั่งของทุกอาทิตย์นะคะ อันนี้ลงของมาของก็แบบเกลี้ยงเลยนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ขายของดีมากเลย ลูกค้าสั่งเพียบสงสัยจะเหมือนจะปลดล็อกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ช่วงก่อนหน้านี้นี่คือเงียบเลยนะคะ ลูกค้าแบบเงียบบางๆมากๆเลย แต่ช่วงนี้น่าจะเริ่มปลดล็อกกันแล้วแหละ ลูกค้าก็เริ่มสั่งของ มีออเดอร์ตะกร้าเข้ามา ออเดอร์เส้นก็เริ่มแบบเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสีนะคะ ใครที่ยังอยู่ก็จะพามาดูสีของ กระเป๋านะคะ นี่ ทำเป็นกระเป๋าก็ได้ หรือจะทำเป็นตะกร้าใส่แก้วเยติแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นสีแบบ หวานๆนะคะ นี่ สีหวานๆเหมือนสีไอติมเลย เป็นสีของหวานยังไง นี่นะคะ สวย เส้นเล็กก็มี นี่ ถ้าใครสนใจเส้นเล็กก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นเล็กของเรา นี่
เพราะว่ามันสิเกี่ยว
เส้นเล็ก นะคะ
หมายเลข
มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะคะ ถ้าใครไม่อยากไปสานเองนะคะ จะลองสั่งไปขายดูอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีทั้งราคาปลีกและราคาส่งเนาะ ราคาส่งในราคาถูกๆเลย ถ้าใครสนใจก็ทักมาถามเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่าลายดาวกระจายเนาะตัวนี้
มันมีชื่อเจ้าของหมออยู่แล้ว
นะคะชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะคะ ส่วนมากที่ลูกค้าสั่งมาตัวนี้ก็จะเป็นแบบจะมีแต่สีหวานๆนะคะ ลูกค้าชอบสีหวานๆ
ข้อมูลผู้ขายใส่
นะคะ สีหวานๆลายหวานๆแบบนี้นะคะ
ข้อมูลผู้ขาย
สีก็จะสวย อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ สีเรียบๆสวยๆ อันนี้เราจะเรียกอะไรขาวม้านะคะ
เพราะว่านี่
ไม่รู้คนอื่นเรียกไงนะ เราว่ามันเหมือน
คอยเคยไป หมอตัวนี้แล้ว
ลายขาวม้า เหมือนผ้าขาวม้าค่ะ
เพราะว่ามันขึ้นชื่อเรา
เนี่ยสีฟ้า
ของเราเบิด
ข้างล่างก็จะทึบนะคะ
ตัวนี้นี่
ข้างบนก็จะเป็นลายผ้าขาวม้านะคะ
คอยมีเป็นบ่มีบัตรสวัสดิการ
นี่ อันนี้คือยังไม่เก็บนะคะ <laughs> ยังไม่เรียบร้อยก็คือยังไม่เก็บขอบตะกร้า แล้วก็ยังไม่จับเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีทรงกลมและทรงเหลี่ยมด้วยนะคะ
เป็นเจ้าของหมอเองโอเค
อันนี้คือก็ยังไม่ อันนี้คือยังไม่ใส่สายนะคะ รอใส่สายก็มี ถ้าจับเหลี่ยมนะคะ ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เกี่ยวกับ
เดี๋ยวมีตัวเล็กมาแบบแอบสอด
หมายเลขบัตร
เส้นเล็กๆ <laughs> เล่นด้วยนะคะนี่
เพราะว่าตอนไปขอ
สอดเข้าไว้ตรงนี้
มันก็ซื้อผู้นั้น
เนี่ยถ้าจับเหลี่ยมมาแล้วก็จะเป็นทรงนี้นะคะ
ต้องเจ้าของหมอ
ก็จะใส่หูกระเป๋าเข้าไป ก็จะเป็นทรงเหลี่ยม
แม่นต้องเป็นเจ้าของหมอ
นี่
ถ้าใช้ได้ส่วนลด
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้มากๆนะคะ
ก็เอาบัตรของน้าไม่กีนะมา
นี่
เพราะว่าประวัติที่ใส่ไฟก็คือของน้าไม่กี
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะอัปเดตเป็นกระเป๋าหรือว่าจะอัปเดตเป็นเส้นพลาสติกอาทิตย์หน้าเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะคะ อาทิตย์หน้าพิมพ์ไลน์มาแน่นอนค่ะลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะคะ ว่ามีลายอะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ บายไปแล้วนะ ยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยค่ะทุกคนขอตัวไปกินข้าวก่อน